เรียนเชิญท่านสทพงษ์พันธ์ทารกเรียนเชิญท่านสทชูชาตินันติ เรียนเชิญท่านสทสิงห์คำแสงล่า เรียนเชิญท่านสทโสภาสารพฤกษ์เรียนเชิญท่านสทวิโรจน์ลาวิโรจน์สุตา เรียนเชิญท่านสทปทุมมาหลวงชัย ท่านสทสังวานวงวาน เรียนเชิญคุณสมฤทัยบูรณพัฒนาคุณเกษมพวกบูรณพัฒนา คุณกนกวรรณบูรณพัฒนาคุณอนุภาพภักพัทรานนท์ แม่หลวงจิตสุภาทาวิโรจน์ คุณนิธินันท์ถาวรสิริอนันต์ คุณแม่แปงดาวเรืองคุณพ่อจำรุนหนูคงคุณพ่อประสิทธิ์แม่สุพรรณสังราช ร้านข้าวต้มปลาคุณจางเปาหนองสางคุณแสงคำคุณปณิสาเกษมเสนากุลคุณอนิรุทธอินตาแก้วคุณวารินอินตาแก้วคุณอมรินทร์อินตาแก้วคุณอัตพลอินตาแก้วคุณสมจิตคำใจคุณนันทิกา แก้วน้อยคุณรัชนีประธานราชคุณก่อยาเลิกคุณรุ่งฟ้าเดชวงยาคุณวันวิสาเดชวงยา คุณวรวุฒิคุณ พัชชิตาเขจรนันท์คุณจิรายุทธธรรมปัญญาคุณภูริพัฒน์วงกันทจันทร์ วงแก้วจันทร์ คุณพันนีอาริพันธ์คุณวนิชกิติวานิชคุณจารุวรรณเหล่าโสด คุณนันทยางามใสคุณสุพนีกันทวีคุณสุภรัตน์วงอินคุณอธิชาอภิรักษ์พิมลชัยคุณสมชายตนเล็กคุณรมยาวันจันทร์ และท่านที่รับเป็นเจ้าภาพเทียนสะเดาะเคราะห์รับโชคนะครับที่มาได้เอ่ยนามก็ขอเรียนเชิญท่านได้มา นิธินันท์ถาวรสิริอนันต์แม่แปงดาวเรืองคุณพ่อจำรุนหนูคง พ่อประสิทธิ์แม่สุพรรณสังราชร้านข้าวต้มปลา คุณจามเปาหนองสางนางสาวแสงคำคุณปราณิสาเกษมเสนากุล คุณอนิรุทธอินตาแก้วคุณวารินดาอินตาแก้วคุณอมรินทร์อินตาแก้วคุณอัตพลอินตาแก้วคุณสมจิตคำใจคุณนันทิกาแก้วน้อยคุณรัชนีประธานราช คุณก่อยาเลิกคุณรุ่งฟ้าเดชวงยาคุณวันวิสาเดชวงยาคุณวรวุฒิคุณ พัชชิตาเขจรนันท์คุณจิรายุทธธรรมปัญญาคุณภูริพัฒน์วงแก้วจันทร์ คุณพนีอาริพันธ์ คุณวณิชกิติ วานิช คุณจารุวรรณเหล่าโสดคุณนันทยางามใส คุณสุพนีกันทวีคุณสุภรัตน์วงอินคุณอธิชา อภิรัตน์พิมลชัยคุณสมชายตนเล็กคุณรมยาวันจันทร์ ครับท่านที่พิธีกรมาได้เอ่ยนามแต่ท่านเป็นเจ้าภาพเทียนก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ภิปูชยามะ อิมินาสกาเล นะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติ